จากตำนานผาแดงนางไอ่พญานาคแห่งเมืองบาดาลทราบข่าวว่าท้าวพังคีลูกชายของตนถูกมนุษย์ฆ่าตายแล่เนื้อไปกินทั้งเมืองจึงโกรธแค้นยิ่งนักสั่งจัดบริวารถล่มเมืองจมลงใต้บาดาลนางไอ่ได้กินเนื้อกับชาวเมืองไปด้วยพญานาคจึงตามมาเอาชีวิตท้าวผาแดงจึงพานางไอ่หนีไป
ผาแดง อ้ายหนีไปเถอะ มันเป็นเวรกรรมของข้า อย่ามาลำบากกับข้าเลย
ไม่ ข้าจะอยู่กับเจ้า ข้าจะตายไปพร้อมเจ้า
ขอเชิญพ่อแม่พี่น้องมาเที่ยวงานประเพณีบุญบั้งไฟ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ภายในงานพบกับการประกวดผาแดงนางไอ และร่วมชมบั้งไฟสุดอลังการได้เลยครับ
คือโทษความเก่าตั้งแต่เป็นบ่าวเป็นสาวขึ้นใหม่ คนเอิ้นน้องว่านางไอ อายก็ได้ชายาผาแดง จากมือแห่บังไฟสมัยเรียนมอเป็นคู่จีนอินแหงจนแอบฝันไปหอดงานแต่งเสียดายแหงบุญหักบ่ถึง อายได้เรียนต่อแต่น้องแม่พ่อเพิ่นพ่อปัญหา น้องเลยต้องมางสัญญาเข้าวิวาแบบว่าใจขาดครึ่ง วันที่อายได้ดีชาวบ้านใบสีน้องดีแต่เลบังบอกกล้าไปห่วมไปหอดไปถึง ชาตินี้ได้ลีเหตุใจ เมื่อบุญบังไฟ บ่ลืมดอกอายริมฟังน้องหานเมื่อครั้งหลายปีก่อนนั้นเฮาย้อนตำนานผาแดงนางไอ ด้วยสัญญา สิบ่ให้ลมคือน้องหานใหญ่แต่ก็เฮ็ดคือว่าหัวบ่ได้ผาแดงนาง ไอขาดใจสายแน่น คือโทษผาแดงนางไอฮักแหงแต่สุดทางฝัน อีกจักศาสตร์ก็ยังยืนยัน อย่าเกิดร่วมกัน อย่าเอินว่าแฟน สิฟ้อนแห่บังไฟ เพื่อต่อบุญไปถวยพญาแทน ว่านางไอยังมันยังแก่น รอผูกสายแนนผาแดงของน้อง เมื่อบุญบังไฟ บ่ลืมดอกอายริมฟังน้องหานเมื่อครั้งหลายปีก่อนนั้นเฮาย้อนตำนานผาแดงนางไอ โดยสัญญาสิบ่ให้ลมคือน้องหานใหญ่แต่ก็เฮ็ดคือว่าหัวบ่ได้ผาแดงนางไอขาดใจสายแน่น คือโทษผาแดงนางไอฮักแหงแต่สุดทางฝัน อีกจักศาสตร์ก็ยังยืนยัน อยากเกิดร่วมกัน อยากเอินว่าแฟน สิฟ้อนแห่บังไฟ เพื่อต่อบุญไปถวยพญาแทน อีนางไอยังมันยังแก่น รอผูกสายแนนผาแดงของน้อง อีกจักศาสตร์กะสิคอยสิคองหักบ่เปลี่ยนแปลง ผาแดงของน้อง